Chaco เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า มีที่ไหน มีที่นี่ค่ะ งานบ้านและสวนแฟร์วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้นะคะ Chaco จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ Chaco Chillos เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ Chaco Chillos มีดีอะไรนะคะ ด้วย Chaco เนี่ยเก่งในเรื่องของเขาเรียกว่าระบบ Love Seat ก็คือเป็นระบบรองรับอุ้งเท้านะคะ ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันโรคเท้าที่อเมริกา Love Seat เนี่ยช่วยให้เราเนี่ย Recovery เท้าเราหลังจากที่ทำกิจกรรมมาอย่างหนักหน่วงแล้วเนี่ยให้ผ่อนคลายขึ้น relax ขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงกลางรองเท้าเนี่ยมันจะมีตัวนูนด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้น Chaco เนี่ยจึงเหมาะมากสำหรับการที่จะใส่ Recovery หรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันชิลๆสบายๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเห็น Chaco Chillos ครบทุกสีทุกไซส์นะคะ อยากจะลองทุกไซส์เห็นทุกสีมาได้ที่งานบ้านและสวนแฟร์ไบเทคบางนานะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ที่บูธ ThailandOutdoor นะคะฮหนึ่งร้อยหรือฮหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะมาที่งานนะคะ สามารถซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้าน ThailandOutdoor Shop ทุกสาขานะคะเว็บไซต์ chaco thailand dot co dot th นะคะ หรือว่าจะเป็นเพจ Chaco Thailand Shopee Lazada ได้ทุกช่องทางค่ะ